สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะช่องของเราค่ะจะมีเมนูอาหารที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ วันนี้เนี่ยหญิงอยู่ที่ห้องพักแล้วก็ยังไม่ได้ไปจ่ายตลาดไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ เนื่องจากว่าวันหยุดแล้วก็บอกเลยว่าขี้เกียจนั่นเองค่ะ ก็เลยไปคว้ามาเจอเจ้านี่นะคะเขาบอกว่าพอดีเป็นของฝากด้วยนะคะ ผัดหมี่โคราช แล้วหญิงยังไม่เคยทำเลยกะว่าเดี๋ยวจะลงดูนะคะว่าหน้าตาจะน่ารับประทานเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า แต่มื้อนี้เขาไม่มีกุ้งไงตัวเองเขามีไก่ใส่ไก่แทนก็น่าจะได้ไหมจากเรือนจันทการนะคะ วิธีการทำค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกับหน้าซองเลย ซึ่งหญิงบอกเลยว่าหญิงก็ยังไม่เคยทำ ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ กับเมนูผัดหมี่โคราช เมนูของคนขี้เกียจ แล้วก็ของคนที่ไม่มีเวลาค่ะที่เราจะไปชมคลิปนะคะในการทำค่ะ หญิงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้แกะซองเป็นที่เรียบร้อยลงกระทะเลยจ้าอันดับแรกค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเติมด้วยกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมจนหอมเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่ได้เลยค่ะ จริงๆถ้าผัดไทยเนี่ยต้องใส่ใส่กุ้งใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ที่พักไม่มีกุ้ง หญิงขอใส่ไข่อย่างเดียวก็แล้วกันค่ะ กินคนเดียวแต่ใส่ไข่สองฟองนะจ๊ะ ถ้ามีแบบพวกไก่หรือว่าพวกกุ้งก็ใส่ได้นะ หญิงในตู้เย็นหญิงมีไก่นะ แต่ว่าหญิงไม่ค่อยชอบทานไก่อะ ก็เลยแบบกะใส่ไข่เน้นๆเลยค่ะ จากไข่สุกแล้วนะคะ ยกไข่ออกจากเตาค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำในกระทะนะคะ เพราะว่าเราจะทำการลวกเส้นหมี่นั่นเองค่ะ ที่นำไข่ในกระทะมาตั้งออกไว้นะคะ นอกกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันเลยนะคะ ว้าว ห้องครัวเราสูงมาก <laughs> ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ทุกคน กระทะไม่ต้องล้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอยไข่แค่นั้นเองค่ะ เดือดแล้วล้างเส้นหมี่เสร็จใส่ลงในกระทะเลย แม่เจ้าใหญ่กว่ากระทะอีกนะเนี่ย ล้นกระทะก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหดหดหดค่ะ เส้นมันจะแข็งนะคะ ทุกคนดังนั้นก็จะต้องต้มในน้ำร้อนนั่นเองนะคะ คือหญิงก็ทำตามที่เขาบอกนั่นแหละ เดี๋ยวจะดูว่ากินได้หรือเปล่า รอให้เส้นนุ่มก่อนนะ หรือถ้าหากว่าน้ำมันแห้งแล้วก็เติมน้ำไปก่อนก็ได้ค่ะ ให้เส้นมันนุ่มนะคะ ทุกคนคะหญิงว่ามันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบสำเร็จรูปอะเราแทบจะไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลย เนื่องจากว่านี่ค่ะ มีแบบว่าผงปรุงสำเร็จให้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แต่ด้านบนเป็นน้ำมันอะขออนุญาตเทออกนิดนึงนะ เทออกไป แต่ถ้าใครชอบก็ใส่ได้ แต่หญิงรู้สึกว่ามันจะเยอะไป <laughs> น้ำมันจะเยอะไปละ โอเค เทลงไปเลยค่ะ โอ้โห น่าจะแซ่บนะเนี่ย คือแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะว่าส่วนผสมเครื่องปรุงที่เขาให้อ่ะ มัน มันน่าจะแบบเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ถ้าใครมีผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย บางคน ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมใช้เป็นถั่วงอก หรือไม่ก็พวกใบขึ้นช่าย กุ้ยช่าย แต่หญิงไม่มี <laughs> มีบรอกโคลี่อ่ะ บรอกโคลี่ใส่ในอะไรนะ ใส่ในเมนูผัดหมี่โคราชแม่เจ้า เลิศค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันเลยนะคะ โอ้โห ต้องตั้งไฟแบบอย่าแรงเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบเหม็นไหม้ ต้องไฟอ่อนๆสักนิดนึงค่ะ ปรับอุณหภูมิได้ เตาแก๊สก็ไปที่แบบไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเลย ผัดไปเลย มีกุ้งก็ใส่กุ้งนะจ๊ะ มีไก่ใส่ไก่ มีอะไรก็ใส่ไป แต่ว่าหญิงน่ะ หญิงเตรียมไข่ไว้แล้ว หญิงกะว่าหญิงจะใส่ไข่ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ชอบอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ หญิงใส่ ขอใส่สักนิดนึงนะ ให้ดูแบบดูดี ใส่อะไรดีล่ะ ใส่บรอกโคลีก็ได้ ใส่นิดนึงก็พอ โอเค <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้นจากเตาได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ากินรสเข้ม ถ้ามีกุ้งเนี่ยน่าจะเลิศมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูผัดหมี่โคราชอร่อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นเมนูง่ายๆสำเร็จรูปค่ะ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยกะว่าจะใส่กุ้งแต่ไม่มีกุ้ง <laughs> ใส่ไก่ก็ได้แต่ไม่ชอบไก่ก็เลยใส่ไข่ไปสองฟองค่ะ แล้วก็ใส่ผักได้ตามใจชอบนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ ดูเส้นสิคะ เป็นหมี่โคราชเลย แต่ผัดที่ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากจะกิน <laughs> โอเคค่ะ ไปก่อนแล้วขออนุญาตไปทานผัดหมี่โคราชกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ